ใช่น้องไหม
ใช่ค่ะ หนูไม่ไปแล้วได้ไหมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะน้อง
ก็หนูไม่ชอบคนรอยสักอะพี่
ก็รอยสักแล้วมันยังไงอ่ะ
ก็แม่สอนมาพี่ว่าแบบคนมีรอยสักเป็นคนไม่มีการศึกษา
รู้ได้ไงว่าพี่ไม่มีการศึกษาเนี่ย
ก็แล้วพี่มีไหมล่ะ
ไม่มี
เออก็ไม่มีไงเนี่ย
แต่พี่มีความคิดนะ
ก็แล้วยังไงก็ไม่มีการศึกษาจะมามีความคิดอะไร
รู้ได้ไงถ้าพี่ไปปล้นฆ่าน้องในแอปมันก็มีชื่อพี่มีอะไร
ก็นั่นแหละก็มีชื่อแล้วยังไงอะถ้าพี่จะทำพี่ก็ทำเปล่า
ก็พี่จะทำทำไมล่ะพี่เป็นคนดีแล้วอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็พี่มีรอยสักอะ
น้องอย่ามองพี่อย่างนี้สิ
ก็พี่มีรอยสักทำไมจะมองไม่ได้ก็แม่สอนมา
ที่พี่มีรอยสักก็เพราะพี่ชอบพี่สัก
ก็ไม่รู้ว่าคนมีรอยสักแปลว่าไม่ดีหรือเปล่า
ก็น้องมองอย่างนี้ว่าพี่ไม่ดีแล้วคนอื่นที่ไม่มีรอยสักล่ะเขาไปปล้นฆ่า
ก็ไม่รู้ก็เขาก็ยังดูดีกว่าคนมีรอยสักอะ
ก็ใช่ถูกแต่จิตใจไม่เหมือนกันนะน้อง
ไม่รู้ว่าพี่คนมีรอยสักเป็นคนไม่ดีอะ
น้องต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ได้แล้ว
แม่สอนมา
ยุคมันเปลี่ยนแล้วน้อง
ก็หนูว่าความคิดหนูมันก็เรื่องจริงหรือเปล่าหนูก็เห็นนะคนรอยสักมีรอยสักแบบมัน
นั่นมันความคิดน้องพี่จะสอนน้องนะว่าคิดเสียใหม่ ถึงพี่ร่างกายจะเป็นอย่างนี้นะ
ไม่แต่ว่าแบบ
แต่พี่ทำมาหากิน
ไม่แต่แบบมันก็เรื่องจริงอะพี่คือหนูก็เห็นแบบพวกข่าวอะไรเงี้ยส่วนมากก็คนมีรอยสักทั้งนั้นเลย
ถูกแล้วมันใช่พี่ที่ไหนล่ะ
ไม่รู้ว่าพี่หนูก็ระวังตัวไว้ก่อนไง
ต่างคนต่างความคิดน้องน้องต้องเข้าใจแต่พี่อย่าคิดดีไหมพี่จะมาขับแอป้ทำไม
ก็ไม่รู ก็ไม่รู้หนูก็แค่แบบ ปกป้องตัวเองไงป้องกันไว้ก่อนหนูไม่รู้ว่าพี่จะทำอะไรหนูหรือเปล่า
เข้าใจ ที่น้องเรียกพี่ก็อยากให้น้องไปถึงจุดหมายเพราะตรงนี้มันเปลี่ยวเนี่ย
ก็รู้ หนูกดใหม่เอาก็ได้หนูแค่ระวังตัวไว้เฉย
ก็แล้วแต่น้องอ่ะน้องคิดใหม่ดิจะไปก็ไปถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไร มันเปลี่ยวมันค่ำคืน
ก็ไม่ไป ไม่อยากไปก็บอกแล้วว่าไม่ชอบคนมีรอยสัก
ก็ดูสิพี่มีรอยอย่างนี้มันไม่น่ากลัวหรอก
น่ากลัว
กลัวคนอื่นที่จะมารับน้องเนี่ยขี่ไปขี่มาเนี่ย
ไม่มีหรอกพี
มันจะอันตรายยิ่งก่ว่า
แบบพี่อะน่ากลัวกว่าอีกไม่ไปด้วยหรอก ถ้าหนูไปขึ้นมาแล้วทำไงอะถ้าแบบมีอันตรายเกิดกับหนูขึ้น
ก็ในแอปมันก็มีอยู่แล้ว
ก็ไม่รู้ก็พี่จะคือคนมันจะทำมันก็ทำอะพี่มีชื่อในแอปไม่ก็ไม่ได้เกี่ยวเปล่า
ไม่อันตรายหรอก
ไม่อะพี่มีรอยสักอะไม่เอาอะ
แล้วพี่จะไปแล้วนะ
ก็ไปไปเถอะไม่ไปไม่ไปหนูจะกดใหม่พี่ไปเหอะหนูอยู่ตรงนี้ก็ได้หนูไม่อยากไป
เอาให้คิดอีกทีนึง
หนูว่าหนูไม่ไปกับพี่มันปลอดภัยกว่าพี่ไปเถอะ
ก็แล้วแต่น้อง
อืม